สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพร้อมกับเม็ดฝนนะครับ โอเค เดี๋ยว รอเพื่อนๆเข้ามาคุยทักทายนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ กติกาไม่มีอะไรมากมายเลย เข้ามานะฮะ ใครเข้ามารบกวน พิมพ์ทักทาย กันด้วยนะฮะ พิมพ์ชื่อเล่นก็ได้นะ ถ้าใครมาใหม่นะครับ ยังไม่ได้รู้จักกัน เดี๋ยวมารู้จักกันในห้องนะฮะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งคนดู วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ วันนี้ อืม วันเสาร์อาทิตย์จริงๆก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนเนาะ แต่พี่เรทำงานนะครับ ทำงานก็ ไปหาลูกค้าได้รายเดียวนะครับ รู้สึกว่าไม่ดี ตัวเรานี่แหละไม่ดีครับ เจ็บคอครับ <laughs> เจ็บคอ นะฮะ ใส่แมสใส่ทุกอย่างป้องกันตัวเองนะ แล้วก็วันนี้ก็กิน ฟ้าทลายโจรไปสามเม็ดแล้วครับ อืม พยายามเช็คอุณหภูมิร่างกายก็ สามสิบหกจุดแปด อ่า ก็ยังไม่มีไข้นะครับ แต่ก็รู้สึก รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มาถึงบ้านครับ สิ่งที่บำบัด เอ่อ ร่างกาย ได้ดีที่สุดก็คือการปลูกต้นไม้ครับ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร จริงๆมันมีเรื่องทำอะเนาะ มันมีเรื่องทำ แต่ว่า เอ่อ ช่วงเบรก ช่วงพักเนี่ย กลายเป็นว่าเรา เรามองหาต้นไม้แล้ว เรามองหาเครื่องปลูกอะไรแบบเนี้ย เนาะ มา โอเค ไม่ได้สตรีมสดหลายวันมากๆครับ วันนี้ก็เลยมาเร็วหน่อย เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวช่วง สองทุ่มสามทุ่มก็มีนัดอีกครับ ก็เลยมาหาเพื่อนๆเร็วขึ้นเนาะ อย่างน้อย จะได้ไม่ให้ เอ่อ บรรยากาศมันหายไปนาน พย- พยายามทำคลิปนะครับ พยายามทำคลิปลงในช่อง YouTube แล้วก็ มาไลฟ์หรือว่ามาสตรีมสดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะฮะ โอเค สวัสดี สิบสอง คน อ่า สองคนดูนะครับ เม้นพิมพ์ทักทายพี่เลหน่อย อ่ะ งั้นเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ใครมาอยู่ในบรรยากาศก็พูดคุยกันสดๆ แต่ ใครมาทีหลังก็ อ่า ดูเป็นคลิปนะฮะ โอเค วันนี้ใช้ชื่อคอนเทนต์ว่า อิพิด่างขาวนะฮะ สวยอมตะเลย เนาะ สวยอมตะเลย เพราะว่า อิพิเป็นไม้ ต้น แรกที่พี่เลได้เข้ามา ได้เข้ามาได้เข้ามาทำความรู้จักกับ กับเอ่อเขาเรียกอะไรดีพวกไม้ฟอกอากาศไม้กระแสเนาะเนี่ย อุ้ยสวยงามสวยงามจริงครับ นี่คืออีพิ โอ้ชื่อเต็มๆจำไม่หมดนะฮะเอาจำแค่อีพีแล้วกันอีพีด่างขาว ล่าง ล่างแรกนะฮะ เดี๋ยวพอเขาโตใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาจะกลายร่าง นี่คือเสน่ห์ของไม้ ตระกูลนี้นะครับก็คือ ตอนเบบีรูปทรงใบก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ พอโตขึ้น เขาก็จะ ฉีกออกมา เออเหมือนเหมือนพลูฉีกเลย เหมือนก้างปลาเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่เลมาทำเครื่องปลูกดีกว่า เครื่องปลูกของไม้ประเภทอีพีนะฮะ ก็เป็นเครื่องปลูกทั่วไปเลยก็คือมะพร้าวสับนะฮะ ใครที่ปลูกพลูด่างได้ก็ปลูกอีพีได้ครับอีพี เพราะว่าเขาก็เป็นพืชตระกูลเดียวกันนั่นแหละฮะ ก็กระถาง ใช้ไซส์ที่มันพอเหมาะกับไม้ที่เรา เอ่อเลือกที่จะไปลงปลูกนะครับอืมนี่นี่พี่เลลองก้นนิดหน่อย แล้วก็ตัวต่อไปที่พี่เลต้องใช้ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะแล้วก็เอาจริงก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกครับ มันเป็นสารเคมีเนาะ ป้องกันพวกมดแมลงหรือเพลี้ยบางประเภทก็ป้องกันได้ บางประเภทก็ป้องกัน กำจัดไม่ได้นะครับ เขาเรียกว่า สตาร์เกิลจี นะครับหรือ เป็นฟลอริดานเป็นพวก ยาฆ่าแมลงนะฮะไม่ต้องเยอะนะ อ่า อ่ะตัวต่อไป อันนี้คือรอง นี่คือรองก้นนะครับ อันนี้คือรองก้น เดี๋ยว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  มาดู วิธีผสมเครื่องปลูกดีกว่า ไม่ต้องเยอะอะไรมากมายเลยนะฮะใครจะใช้มะพร้าวสับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่พอดีพี่เลมีพีทมอสพีทมอสหรือถ้าใครไม่มีก็พวกใบใบก้ามปูหมักก็ได้นะ มันเป็นซากมอสที่ทับถมกันมาเป็น โอ้โหเท่าไหร่อ่ะ <laughs> เอาเอาเป็นว่ามันป่นได้ขนาดนี้อ่ะ นะครับ พีทมอส เป็นซากพืชอินทรีย์วัตถุซึ่งทับถมใต้ความชื้นและหิมะ เป็นเวลา มากกว่าพันปี โอ้ <laughs> อันนี้อ่านตามซองเลยนะครับ อ่านตามซองที่เขาเขียนมาเลย เอ่อ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ ไม่รู้ถุงมือพี่เรอยู่ไหน พอดีฝนมันตกครับ <laughs> อยู่ในห้องเก็บของอีกที่หนึ่ง ต้องระวังนะครับ เพราะว่า มะพร้าวสับมันมีเสี้ยน เดี๋ยวจะตำตรงเล็บ ประมาณนี้ครับ คลุกเคล้า อ่า แล้วอีกตัวหนึ่งที่พี่เรใช้เอาเป็น โอ้โห ฝนมาอีกละ น่าจะเสียงดังรบกวนครับ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เสียงอาจจะมีอะไรรบกวนบ้างนะครับ ดีๆเสียงเอาก็ได้ โอ้ ฝนมาแล้ว เรียบร้อยครับเท่านี้เอง จบแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จากนี้พี่เรก็จะต้องหาไม้ นะครับ หาไม้หลัก อ่าอาจจะเป็นไม้มะพร้าวนะครับอ่าไม่ใช่ ไม้หลักแล้วมีเอ่อมะพร้าวสับ ม้วนม้วนม้วนให้มันเกาะ หรืออีกอันหนึ่งที่พี่เรเริ่มใช้แล้วก็คือเป็นผ้าเฟลนะครับ ผ้าเฟล ถ้าไม่มีหลัก นะครับ ไม้เขา จะ เป็นไหลไต่ไปกับดินแล้วใบจะเล็กลงนะครับ จะไม่สวย ต้องไต่หลักหรือต้นไม้ ใบเขาจะโตแล้วก็จะฉีกนะครับ ในอนาคต โอเคครับ วันนี้ <laughs> วันนี้ฝนลงแบบนี้ไม่น่า ไม่น่าจะไลฟ์ต่อได้ยาวๆ เอาเป็นว่าฝาก ฝากเป็นคลิปทิ้งไว้ให้เพื่อนๆที่ตามมาทีหลังแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ